ถ้ามึงรู้สึกว่ามึงจะมาเส้นทางเนี้ยมึงจะลาออกจากโรงเรียนแล้วมึงคิดว่ามึงเจ๋งพอ
ไม่เรียนแล้ว
เรื่องมึงถ้ามึงทำได้มึงลุยเลย
Yo Yo
แต่ถ้าแม่งเป็นข้อแค่ข้ออ้างอ่ะมันแค่แบบอยากออกมาสนุกออกมาเล่นออกมาปาร์ตี้อ่ะก็ตามสภาพ
อืม
มึงก็อาจจะเป็นผู้แพ้ในเวทีนี้ก็ได้
ความทรงจำนับจากวันนี้มันจะไม่มีเราอีกต่อไปแค่คนที่เคยมีความสำคัญต่อใจ
สวัสดีครับไซทอล์กนะครับวันนี้เรามี เอ็ม ฉันต้องเรียกว่าอะไร เอ็ม นาซีซัส
กูไม่รู้หรอกว่าใครจะตามกูกูไม่รู้หรอกว่าใครเดินทางผิดทางถูก
แล้วก็มีงาน battle อะไรเราก็พยายามหนีพ่อหนีแม่ไปดูตอนมืดๆอะไรเงี้ยเครื่องบินมันจะผ่านบ้านผมดังฟู
อืม
พอเครื่องบินบินผ่านปั๊บผมเข็นประตูมันออกออกแล้วก็ออกไป